Oh, here you are, face to face in this trashy bar.
ได้ละขออีกรอบ กำฮวง กำเฮียง อยาก
Another glass and I am going places makes me laugh about the irony of everything. I like the way
คนเยอะมาก วิกเตอร์บอกว่าคนเยอะตลอด เพราะว่าเกนติ้งมาเลเซียเนี่ย อากาศเขาหนาวตลอดทั้งปีนะทุกคน อย่างเมื่อกี้ ยี่สิบสอง องศานะคะ ทุกคนถ้ามากิน Beauty in the Pot นะ บอกเลยว่าคอลลาเจนซุป ว่าจริงๆ เมื่อกี้ตอนเย็นอ่ะ มันจะเป็นแบบสลิง แล้วก็จะเห็นแบบเครื่องเล่นอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่เห็นละ เห็นไกลๆไหมเห็นไกลๆไหม คือจะมีเป็นไก่กุนเชียงแล้วก็ปลาเค็มใช่ไหมคะ ส่วนไอออยออยน้ำมันน้ำมันเนี่ยมันคือน้ำมันงา ถึงมาเลเซียกัวลาลัมเปอร์อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะว่ามาถึงที่ตึกแฝดแล้วค่ะทุกคน
The irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. I don't really mind all the smokers in the bathroom. I don't care at all.
ตูนการ์ตูนJira นะคะ แนะนำตัวก่อนเลยตูนจะเดินทางไปที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ แต่ว่าตูนไม่ได้อยู่ที่สนามบินไง ตูนอยู่ที่หน้าตึก Golden Mile ก็คือเอ่อตึกคนไทยอะนะคะ ก็โดยสารโดยคันนี้เลย ไปรถบัสจ้า ก็คือตูนก็ไม่เคยไป เค แอล เลยนะ นี่คือครั้งแรก แล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ หก ชั่วโมง ที่นั่งเขาก็ถือว่ากว้างมากเลยนะทุกคน กว้างไหม มีพื้นที่ แล้วก็ดึงเบาะตรงนี้ได้จ้า นี่
I saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb. A tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me.
ตูนมาพักที่โรงแรม Park Royal Collection นะคะ เป็นเวลา สาม คืนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องกันเลยดีกว่า รีวิวห้อง ห้องนี้อยู่ที่ราคา ห้าร้อยแปดสิบ ริงกิตนะคะ ถ้าเป็นไทยบาทก็ประมาณคืนละ สี่พันหกร้อย บาท ห้องน้ำก็ประมาณนี้ ห้องน้ำก็กว้างขวางดีค่ะ ห้องน้ำกว้างดี จะบอกว่านั่งรถมาเมื่อกี้คือแบบ หก ชั่วโมง หก ชั่วโมงคือได้พักกินข้าวครั้งหนึ่งนะ แล้วคือ เมื่อยมากอะ่ะ เราไม่นั่งเครื่องบินค่ะ เราอยากลองที่จะนั่งรถบัสดูเนอะ คือค่ารถ ทัวร์นะคะ จากสิงคโปร์มาที่ เค แอล เนี่ย คนละ หนึ่งพัน บาท แต่ขากลับก็ หนึ่งพัน กว่า เพราะว่าบริษัทที่เรานั่งมากับบริษัทที่เรานั่งกลับอ่ะ คนละบริษัทกัน โรงแรมตั้งอยู่ที่ย่านบูกิตบินตังนะคะ แล้วก็สะดวกนะ ตรงเนี้ยมีเหมือน เอ็ม อาร์ ที หรือ บี ที เอส อะ แต่ไม่รู้ว่าที่นี่เรียกว่าอะไรอะที่รัก How to call this?
Uh, they call L R T.
อ๋อ ที่นี่เรียกว่า แอล อาร์ ที น่ะ ก็สะดวกนะจากโรงแรม แล้วก็เดินมาใกล้ๆตรงเนี้ยก็คือเจอห้างแล้ว ห้างก็เสร็จปุ๊บก็มีร้านอาหงร้านอาหารอะไรอย่างงี้ เออ เหมือนกรุงเทพเหมือนกันนะ มันก็จะต่างจาก เจ บี อ่ะ เจ บี เอ่อ โจโฮบารูใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งมาลากาจะเป็น feel เมืองเก่า เค แอล ก็จะเป็น feel แบบ city อ่ะเนอะ ก็เมืองหลวงของเขาใช่ไหม
เจ บี like หาดใหญ่
อ๋อ เหมือนหาดใหญ่เหรอ
I don't I haven't been.
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ไปหาดใหญ่นานมากแล้ว เคยไปตอนสมัยเด็กๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจ
Afraid, emotions getting in your way. Afraid.
ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน Sephora happy มากเพราะว่าได้ของแถม <laughs> ผู้หญิงจะเป็นอะไรเกี่ยวกับของแถมนะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เออ เหมือน Orchard เลยเนาะ
But why you let me fall in love if you're afraid to commit? And don't call
เดี๋ยวตูนอาจจะไปนวด แต่ว่าระหว่างทางเดินนะคะ ก็เจอร้านไทยด้วย ไทยบาร์บีคิวนะคะ ไกลบ้านเหมือนใกล้บ้าน เออ ไม่น่าจะแวะ <laughs> เพราะว่ายังไม่โหยหาอาหารไทยค่ะ <laughs> จริงๆ อยากนวดไทยออเดซี่นะ แต่ว่าเต็ม เพราะฉะนั้นเราก็เลยหาร้านนวดร้านอื่น มานวดแค่ชั่วโมงเดียว แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไง ไม่รู้ว่าร้านไทยหรือเปล่า แต่ชื่อไม่ไทยเลยที่รัก
Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a
I feel good, yeah. I feel good when I'm with you, darling. Just like I should.
ตอนนี้นะคะ ตูนก็อยู่ที่ถนนจรัญอัลเลาะห์นะคะ ซึ่งเป็น food street นะทุกคน แบบว่าเขามีร้านทั้งสองข้างทางเลยนะ ส่วนใหญ่เท่าที่ตูนเห็นอะเป็นซีฟู้ดโหถนนยาวมากเลยนะ ไปถึงนู่นเลยอะโอ้ยมีร้านอาหารไทยด้วยที่รักโหร้านใหญ่มาก ไทยแลนด์นะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊กินข้าวยัง
ยังเลยค่ะ เดินเดินดูอยู่
เอ้ยส้มตำคุณร้าน
อ๋อ น่าสนใจ เดี๋ยวลองเดินดูก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
Yeah. I feel good when I'm with you, darling. It's crazy how things change. Yeah.
กับข้าวของเรามาแล้วจ้า จานนี้นะคะชาก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆผัดซีอิ๊วบ้านเรา แต่ว่ามีไอเนี่ยถั่วงอก เออ แล้วก็จะเป็นหมูเป็นกุ้ง ส่วนอันนี้เรียกว่าอะไรนะที่รัก
กำเฮียง
กำฮวง
กำเฮียง
กำเฮียงโอ๊ยยาก <laughs> ก็คือเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้อาจจะไม่เห็นหอยเพราะว่าซอสปกปิดหอยไปหมดเลยจ้า เป็นอาหารท้องถิ่นของมาเลเซียนั่นเองนะก๋วยเตี๋ยว อืม อร่อยนะกลิ่นกระทะอืมกลิ่นไหม้กระทะอร่อยคือผัดผักบุ้งกะปิมาจ้า อร่อย แล้วตุนชอบอย่างมันไม่ค่อยมันมากเท่าไหร่มั้งใช่ปะเพราะว่าบางร้านในสิงคโปร์อ่ะคือแบบ กังกงบลาจอนคือมันลืม แต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่าก็สิงคโปร์สไตล์อะเนาะแบบมันๆแต่เราเลี่ยนไงอ่ะ อืมอร่อยอ่ะ อันนี้ซอสนี้ก็ไม่เคยกินเลยนะ เรียกว่ากำ เฮียง หอยใหญ่มาก ฝาหอย <laughs> หอยหด เหมือนอะไรไม่รู้อะ ก็โอเคนะ แต่คือว่าหอยเขาผัดนานไปจริงๆ เพราะว่าหอยมันหดใช่ไหมแล้วมันเหนียว
I'm walking in an empty town.
ตูนก็กำลังจะขึ้น cable car เพื่อที่จะขึ้นไปบนเขาค่ะ
Down. I'm looking for that special kiss. I'm looking for the one I miss. I will make you mine, make you mine, make you mine again. I will give it all, give it.
ตอนนี้ตูนอยู่บนเจนติ้งแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงยอดบนสุดค่ะ เพราะว่าตูนเนี่ยอยู่ระหว่างกลางทาง เพราะตูนกำลังจะไปที่วัดชินซวีเคฟเทมเพิลนะคะ
I believe in us. I won't give up on you. I will be holding on for life. Hope you believe in us. Please don't give up on me. At least give me a try. 'Cause you're the best thing, the best thing. You're the best thing that I've ever had. You're the best thing, the best thing. You're the best thing.
ตอนนี้ตูนขึ้นมาอยู่บนเกนติ้งเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วคือเกนติ้งนะคะ ตรงนี้นะก็จะมีหลาย ๆ อย่างมากเลย มีทั้งโรงแรม ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร แล้วก็ theme park นะคะ theme park ก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่แบบเนี้ยจะเป็นแบบ indoor เนอะด้านใน แต่ว่าด้านนอกก็จะมี theme park แต่ว่าตูนไม่ได้เล่นนะ เพราะว่าฝนตกด้วย และอีกอย่างหนึ่งเขาเปิดไม่ครบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่ามันไม่คุ้มที่จะ เล่น theme park ในช่วงนี้ที่ตุนมานะ คนเยอะมาก วิกเตอร์บอกว่าคนเยอะตลอด เพราะว่าเกนติ้งมาเลเซียเนี่ยอากาศเขาหนาวตลอดทั้งปีนะทุกคน อย่างเมื่อกี้ ยี่สิบสอง องศานะคะ ด้วยความที่อยู่บนเขาอ่ะ มันก็เลยแบบหนาวมีหมอก คนส่วนใหญ่ที่ชอบขึ้นมาที่นี่นะคะ ก็คือคนที่ชอบเล่นคาสิโนค่ะทุกคน เพราะว่าที่เนี่ยมีคาสิโนใหญ่เลยนะ ตอนนี้ตุนก็มารอกินชาบูนะคะ ที่ร้าน Beauty in the Pot นะคะ ก็จริงๆแล้วอ่ะร้านเนี้ยมีที่สิงคโปร์ด้วยนะ คือรอคิวนานมากเกือบประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จริงๆเขาบอกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงได้ แล้วตอนตุนรอนะคิวยาวมาก ซึ่งร้านเนี้ยที่สิงคโปร์ก็รู้กันอยู่นะ สิงคโปร์ราคามันแพงอยู่แล้วอะแต่ว่าที่เนี่ยมาเลเซียมันก็จะราคาถูกกว่านะคะ ซุปที่นี่นะคะ ถ้าจะกินนะต้องกินซุปคอลลาเจนอร่อยมาก อร่อยจริงๆ ใครหลายๆคนมาเที่ยวสิงคโปร์เราอาจจะเคยกิน Beauty in the Pot นะ เออ แต่ว่าตุนไม่รู้ว่าที่ไทยมีไหมนะ แต่ว่าไทจีเหลาที่ไทยมีแล้วนี่ เออ ไทจีเหลาก็อร่อย หนาว <laughs> หนาวอ่ะ เพราะว่ามันคือ Open Air จริงๆ ทุกคน นี่ดู นี่คือไม่มีกระจกนะคะ คือซุปคอลลาเจนนี้นะคะ เขาจะมีเหมือนเป็น scallop แห้งอ่ะ เป็นเหมือนหอยเชลล์แห้งอ่ะ ใส่เข้าไปด้วยนะ แล้วมันแบบอร่อย คือทุกคนถ้ามากิน Beauty in the Pot นะ บอกเลยว่าคอลลาเจนซุป ดี อร่อย อ๋อร้อน อุ้ยหมอกเยอะเลยอ่ะใช่ไหม จริงๆ เมื่อกี้ตอนเย็นอ่ะ มันจะเป็นแบบสลิง แล้วก็จะเห็นแบบเครื่องเล่นอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่เห็นละ เห็นไกลๆไหมเห็นไกลๆไหมเป็นเหมือนกระเช้า เออ นั่นแหละ ดูหมอกสิคะ เฮ้ย <laughs> หนาวมาก ไม่น่าเชื่อเนอะว่าแบบมาเลเซียแบบจะมีที่ที่แบบว่าหนาวแบบอย่างเงี้ยตลอดทั้งปีโหหัวยุ่งเลยจ้ะ <laughs> ลมปะทะหน้าตึง ตูนอะใช้เวลาเดินทางจากข้างล่างเพื่อมาถึงตรง cable car นะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับลงไปหูกว่าจะถึงโรงแรมก็คือดึกแน่ๆ
Total sense when you're next to me.
Play zombie, play until tired.
หัวใจยังเต้นแรงอยู่เลยเนี่ยเอาจริงๆเขาใกล้จะเลิกงานแล้วไงไล่ใหญ่เลย <laughs> วิ่งไล่ใหญ่เลย
<laughs>
This is real one เหรอ
Oh,
ฮะ
may not sure. <laughs>
ตุนก็พามาที่ร้าน Claypot Chicken Rice นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนแบบว่าข้าวอบหม้อดินนะทุกคน เขาใช้เตาถ่านนะ เขาใช้เตาถ่านในการทำนะคะ คนรอคิวหน้าร้านเพียบเลยจ้า แล้วคนก็คือเต็มเลยเนี่ยอันนี้ก่อนเลย อันนี้ก็คือเป็น sweet potato leaf นะคะ ก็คือเป็นใบมัน ตุนไม่รู้นะว่าที่ไทยอ่ะเรากินใบมันกันหรือเปล่า แต่ว่าตอนตุนอยู่ไทยอ่ะตุนไม่เคยกินเลยนะ แต่ว่ามาเคยกินครั้งแรกก็คือที่สิงคโปร์ ถ้าใครเคยกินบอกทีนะ แต่ตูนอ่ะตูนไม่รู้ไปอยู่ไหนมาทำไมตูนไม่เคยกินใบมันเลยอ่ะ กินอันนี้มันเป็นน้ำมะกอกฝรั่งทุกคน มาเลเซียมันมีและอร่อยด้วย ใส่กับไอเนี่ยบ๊วย ก็ชอบติดใจตั้งแต่ตอนไปกูชิงมาเลเซียบ้านวิกเตอร์แล้วนะ จากคลิปก่อนนะคะ เหมือนกันแต่ตูนว่าที่กูชิงมันแบบเข้มข้นกว่า
Thank you.
อ๋อ this is uh, sausage.
Ah, sausage. <laughs> Like, very nice. Thank you.
คือ Claypot Chicken Rice ก็คือจะมีเป็นไก่กุนเชียงแล้วก็ปลาเค็มใช่ไหมคะ ส่วนไอออยออยน้ำมันน้ำมันเนี่ยมันคือน้ำมันงา ส่วนอันเนี้ยอีกหม้อนึงอ่ะมันก็ไม่แตกต่างกันหรอกแต่ว่าแตกต่างนิดนึงตรงนี้ค่ะ เพราะว่าตุน add เพิ่มเข้าไปก็คือเป็นไส้กรอกตับอะแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าอันเนี้ย very nice อร่อยมาก เดี๋ยวเราต้องมาลองกันค่ะ This one need to put everything. อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค Thank you. ร้านนี้ก็คือบอกเลยว่าเป็นร้านดังนะคะ ร้านเด็ดของใน เค แอล เลยนะ อืมกลืนน้ำลายแล้วอะ <laughs> หิว ก็อร่อยนะ อืม พอมันเจอปลาเค็มเข้าไปเออ มันรู้สึกว่ามันแบบ หลายรสอะอร่อยดี เค็มๆ หวานๆ มันๆ เดี๋ยวลองนี่เป็นข้าวกับไส้กรอกตับ อร่อยนะไส้กรอกตับที่เรา
Liver.
อร่อย รสชาติมันจะเหมือนกุนเชียงนิดนึงอ่ะ อืม ชอบไส้กรอกตับ นี่กินกับใบมันอ่ะ ดี อืมอันนี้อร่อย ซุปกระเพาะหมู เขาจะรสชาติเป็นยังไงแล้วแบบกระเพาะจะเปื่อยขนาดไหน เฮ้ยแต่ดูน้ำแบบคอลลาเจนมากเลยนะอาจเนี่ยมันจะแบบหนืดหนืดนิดนึงเพราะด้วยความที่ว่ามันมีตีนไก่ด้วยอะนะคะ อืมซุปอร่อยเลยเข้มข้นมากเลยอ่ะ อืม นุ่ม ไม่เหนียวเลยอ่ะ อร่อยดีค่ะ ต้องมานะร้านเนี้ย ร้านนี้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะมานะคะ อยู่แถวย่านปูดูนะทุกคน แล้วก็เป็นร้านที่ร้านดังใน เค แอล คุณกินเสร็จปุ๊บออกมาปั๊บดูคนสิคะเก้าอี้ยาวทั้งแถบ โชคดีนะเรามาเร็วอะ ถือว่าถึงมาเลเซียกัวลาลัมเปอร์อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะว่ามาถึงที่ตึกแฝดแล้วค่ะทุกคน เราอาจจะไม่ได้ไปอยู่ในฝั่งนู้นนะคะ เพราะตุนเห็นส่วนใหญ่เขาจะไปถ่ายกันตรงนู้นคือแบบเห็นเต็มเต็มตึกอะแต่ว่าเราเหมือนจะมาอยู่ด้านหลังตึกเนอะก็นี่แหละค่ะถึงกัวลาลัมเปอร์เรียบร้อยแล้ว คือถ้าตุนมากัวลาลัมเปอร์ เค แอล อะนะแล้วไม่มาถ่ายรูปกับตึกแฝดก็คือแบบว่าฮัลโหลคือมาไม่ถึงจ้า ใครมาก็ต้องซื้อนะคะ ใครมามาเลเซียอย่าลืมนะคะ ต้องมาซื้อป๊อปคอร์นยูเรกานะคะ ทุกคนตุนซื้อประจำ แน่นๆจ้า ก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับสิงคโปร์นะคะ ตูนน่ะต้องไปขึ้นรถที่โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งเพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวตูนน่ะจะรีบไปเช็คเอาท์เพราะว่าตูนน่ะเพิ่งจะ แวะมาซื้อของฝาก
Thank you for your patience.
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับช่อง CartoonJira เราติดตามดูนะคะ บ๊ายบาย กลับสิงคโปร์แล้ว